วันนี้มาคุยกัน เล่นๆนะเดี๋ยวนะเพิ่มเสียงก่อนโอเค มันตรงหรือเปล่าเนาะหรือว่ามันเอียงน่าจะตรงสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ กินส้มตำกันไหมสวัสดีครับ จบกล้องหน่อยจบกล้องหน่อย แวบโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ หลายคนเอาคุณอนุวัฒน์ไม่เห็นมาไลฟ์เลย ไม่เอาครับเดี๋ยวไปเจอกับพระมหาสมปองครับ <laughs> เพราะคนแห่ไปดูเยอะมากเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ มาดึกไปหน่อยมาดึกไปหน่อยฮะ คนถามเรื่องเยียวยาเยอะมากเลย ขออภัยนะตอบได้ถ้ามีเวลาผมจะตอบนะครับแต่บางทีไม่มีเวลาก็ขออนุญาตไม่ได้ตอบให้นะฮะ คนถามว่า เยียวยา อ๋อตอนนี้กิน ส้มตำอยู่ครับ คนถามว่าเยียวยาอีกรอบหนึ่ง13จังหวัดเนี่ย เงินจะเข้าเมื่อไหร่ วันอังคารจะเข้าครม.ฮะ อนุมัติ วงเงินเนาะ ถ้าให้คุยมานะ ก็คาดว่า เดือนที่2ที่คุณจะได้รับเงินเยียวยาใน13จังหวัดเนี่ย จะต้องเข้าภายในกันยายนนี้นะครับจริงๆวันน่ะรู้แล้วล่ะแต่ว่าเอาจริงนะเดี๋ยวพอไปคุยกันในครม.อ่ะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยไปคุยกับสภาพัฒน์กระทรวงการคลังเรื่องความเป็นไปได้มันอาจจะขยับได้อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่อยากบอกวัน เพราะว่าถ้าบอกวันไปเดี๋ยวสับสนน่ะเข้าใจใช่ไหมฮะแล้วเดี๋ยวไปแชร์กันแบบสับสนสับสนมันก็จะไปตีกันอะไรเงี้ยฮะ สวัสดีครับ ก็เลยยังไม่บอกวันแล้วกันนะแต่ว่า อยากกิน หมูฝอยอ้าวปอ <coughs> ลืมปอไปเลยอ่ะ <coughs> มันตกหล่นไปเดี๋ยวส่งไปให้ใหม่นะปอจ๋า แต่ว่าเยียวยาก็คือคนที่เคยได้อยู่แล้วอะฮะ ใน1เดือนแรกอะ ก็ คนชมเยอะจังเลยอ๋อพี่ดูสุดหล่อ คนลพบุรีแน่ ก็เยียวยาก็กันยายนนี่แหละครับ ก็พยายามจะเข้าให้ได้33 39แล้วก็40นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนฮะ เดี๋ยวสู้พระมหา ไม่ได้ไลฟ์มา2อาทิตย์เพราะเดี๋ยวสู้พระมหาสมปองไม่ได้ ดูเอ็ดของพระ2คนนั้นโอ้โห คนดูเพียบ เดินหลีกไปก่อนนะ สวัสดีครับ ทางนี้มันยังขึ้นสวัสดีสวัสดีอยู่เลยอ่ะ ส่วนเด็กนักเรียนนะครับเด็กนักเรียน ตอนนี้คือหลายพื้นที่ได้เงินแล้วนะครับเด็กนักเรียนคนละ 2,000 แต่ผมไม่รู้เพราะว่าบางข้อมูลบอกว่าได้ไม่ถึง 2,000 มีใครได้ไม่ถึง เอ้าเพื่อนทัดว่าไงอร่อย โอ้ยพี่หนุ่มไม่คิดถึงน้องเบยคิดถึงมันตกหล่นอยู่เดี๋ยวส่งไปให้ใหม่นะ แต่พี่โกบอกว่าไม่ให้ส่งแล้วอ่ะ นั่งก่อน สวัสดีครับ คุณสุคานเหรอผมอ่านผิดหรือเปล่า กินมื้อเย็นอยู่ครับ มื้อเย็นกำลังจะเริ่มลดควบคุมความอ้วนแล้วเพราะว่า จะต้องกลับไปหิวเลยค่ะครับคุณเจนนิเฟอร์โอ้พี่เจนนิเฟอร์สวัสดีครับ อยู่ไหมอยู่ไหมมีลาบด้วยนะมีลาบด้วยอันนี้ส้มตำ ทานน่าอร่อยจังขอบคุณครับวันนี้ผมมาดึกหน่อยนะพอดีผมเพิ่ง ทำงานบางอย่างเสร็จ แล้วก็มีต้มแซ่บด้วยต้มแซ่บด้วย มีต้มแซ่บครับ จะถามอ๋อจะมีเยียวยาอีกไหม ครบใช่ไหมครบ 2,000 เนาะได้รับ คือบางโรงเรียนบางพื้นที่ส่งมา มันไม่ครบ 2,000 ผมก็เลยบอกว่า ไอ้ 2,000 เนี้ย ช่วยกลับไปถามโรงเรียนได้ไหมเพราะมันอาจจะเป็นเงินคนละตัวนะครับเพราะว่าทางกระทรวงศึกษากับทางรัฐบาลย้ำชัดนะครับว่า จะต้องได้ 2,000 รออยู่ค่ะนักเรียนยังไม่เข้าเลยเอ๊ะ ปกติเข้าแล้วนะครับเนี่ยเขาได้กันหมดแล้วนะฮะ วันที่จะเริ่มโอนอาจจะมีได้รัฐบาลเอกชนอาจจะมีแตกต่างกันนี่ไงบางโรงเรียนเห็นไหมได้ตั้งแต่วันที่3แล้ว 2,000 มันจะมีรัฐบาลเอกชนที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้น วงเงินเนี่ย ได้รับเมื่อวานนี้เองใช่ ระยะเวลาในการรับนะครับคืออย่างนี้ฮะผมอธิบายให้ฟังรัฐบาลก็ผ่านแล้วเนอะครม.อนุมัติทุกอย่างผ่านหมดแล้วเรื่องมันจะต้องไปอยู่ที่กระทรวงการคลังกระทรวงการคลังเขาจะโอนเงินไปครับโอนเงินไปให้ หน่วยงานในสังกัดเนาะสพฐ.นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆมากมายกศนกศน ทีนี้แต่ละโรงเรียนเนี่ยกว่าเงินมันจะเดินทางไปถึงเนี่ยมันต้อง ใช้ระยะเวลาก็คือวันที่1ถึงวันที่7กันยาถึงจะไปถึงบางคนอาจจะได้ก่อนบ้างระยะอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ขั้นตอนนะครับได้ครบค่ะครบนะครับมิฉะนั้นแล้วนะครับเงินเนี่ยมันจะเริ่มทยอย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 ไปนะครับถ้าหลังจากวันที่7กันยายนไปแล้วคุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเงินมันไม่โอนมาเข้าชั้นนาทีคุณต้องติดต่อกลับไปที่โรงเรียนนะครับ เงินเด็กไม่ค่อยมีปัญหาครับเงินเด็กไม่ค่อยมีปัญหาเนื่องจากว่ามันมีรายชื่ออยู่แล้วยกเว้นว่าเด็กที่มีการย้ายโรงเรียนอัตโนมัตินะฮะย้ายโรงเรียนกลางคันและรายชื่ออยู่โรงเรียนเดิมมิฉะนั้นน่ะเขาต้องไปรับโรงเรียนเดิมคุณต้องไปแจ้งโรงเรียนให้เขาโคกันครับได้วันที่4เอกชนค่ะเห็นไหมได้รับ 2,000 ไม่มีหักไม่มีตกหล่นไม่มีอะไรเนาะ นี่ไงโรงเรียนลูกนัดรับวันที่6 ถึง 7เนี่ยแหละฮะ มันก็จะไม่เกิน7 กันยา บางโรงเรียนได้วันที่7ถึงวันที่20ใช่ไหมฮะ ใช่ มันจะได้แตกต่างกันนะครับเพราะว่า ใช้คำว่าภาษาชาวบ้านก็คือกว่าเงินมันจะเดินทางไปถึงคุณเนี่ยมันต้องใช้เวลาแตกต่างกันนะครับสำหรับโรงเรียนในแต่ละพื้นที่และที่สำคัญก็คือว่าคุณต้องได้ โรงเรียนเอกชนจะได้ไหมได้สิครับได้หมดแต่ มันมีแต่นะครับ เอ้า ไม่ครบทำไมได้แค่ 1,500 คุณได้แค่ 1,500 คุณติดต่อมาสิมันมีปัญหานะจริงๆต้องได้ 2,000 ฮะ พี่จูสวัสดีครับพี่จูได้ด้วยเหรอ คุณต้องได้ 2,000 ครับ คุณต้องได้ 2,000 คุณจะมาได้ 1,500 1,600 อะไรไม่ได้ครับถามโรงเรียนครับมันคือเงินก้อน 2,000 หรือเปล่าถ้าเงินก้อน 2,000 คุณต้องได้เต็ม 2,000 โรงเรียนไม่มีสิทธิ์หักนะฮะ นี่ฮะได้วันที่8บ้างวันที่20วันที่7บ้าง เนี่ยโรงเรียนจะแจ้งแล้วครับโรงเรียนจะแจ้งแล้วเพราะว่าเงินเนี่ย จะโอนเข้ามาแล้วครับแล้วก็ใครจะรับเป็นเงินสดหรือโอนเข้าบัญชีส่วนมากจะทยอยโอนเข้าบัญชีนะครับ ได้แล้ว 2,000 พอเสร็จจากโรงเรียนเสร็จปั๊บ ก็ต้องเป็นเงินเยียวยาอีกงวดหนึ่งอีกรอบหนึ่งของ13จังหวัดที่เขาบอกว่าได้2เดือนไงตามมติครม.นะฮะ นัดรับวันที่6 6 ถึง 8คือเท่าที่ดูข้อมูลที่ส่งมาให้เนี่ย ก็ไม่เกินวันที่ ต้องไม่เกินเดือนนี้ต้องได้แต่จริงๆไม่น่าจะเกินวันที่15ถึงจะต้องได้นะฮะ ถ้ามันไกลจริงๆหรือว่ามีระบบเรื่องของการโอนอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาใครถ้ามีปัญหาติดต่อโรงเรียนเลยครับ คุณอาจจะลูกคุณอาจจะอยู่ รายชื่อเดิมอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าได้หมดถูกไหมไม่มีใครตกหล่นมีเพียงคุณพี่เมื่อสักครู่ที่ได้ 1,600 บาทอันนี้ลองถามโรงเรียนว่า มันคือตัวเดียวกันหรือเปล่าหรือเป็นงบคนละตัวหรืออะไรยังไงแต่จริงๆต้อง 2,000 นะฮะถ้าไม่ได้ครบ 2,000 โวยเลยครับ ใช่ โรงเรียนไม่มีสิทธิ์หักครับ ของลูกสาวครูนัดรับวันที่8ก็ ใครที่มีลูกเยอะก็โชคดีไปเนาะ แต่ว่าคนที่มีลูกเยอะค่าใช้จ่ายเขาก็เยอะตามนะครับ ทางเงียบอยู่เลยเยียวยานักเรียนอย่างนี้ครับ ผมอธิบายครับเด็กที่จะได้รับการเยียวยาเนี่ยคือเด็กในสังกัดของสพฐ.สพฐ.แต่จะมีเด็กบางประเภทที่จะไม่ได้รับคือเด็กใน ที่อยู่ในสังกัดของ กระทรวงมหาดไทย ต้องไปถามกระทรวงมหาดไทยต่อเดี๋ยวจะถามให้ว่าเอ๊ะตกลงเดี๋ยวเขาบอกว่าเด็กต้องได้ทุกคนแล้วเด็กในสังกัดกระทรวงมหาดไทยทำไมเงียบเงียบกระทรวงมหาดไทยไม่เห็นขอเลยหรือยังไง ถูกไหม รอบเก็บตกมาตรา40จะมีไหม คำว่ารอบเก็บตกคือยังไงอะครับพี่ ต้องถามโรงเรียนเลยครับเพราะปกติแล้วเนี่ยสังกัดสพฐในโรงเรียนต้องแจ้งแล้วฮะ ถ้าโรงเรียนไม่แจ้งเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณอาจจะอยู่ในสังกัดของท้องถิ่น ถูกไหม หรือว่าอยู่ในสังกัดของมหาดไทยอะไรอย่างเงี้ย ขอถามค่ะม33รอบ2วันไหนคะ คืออย่างนี้ครับสำหรับม33ม39แล้วก็มาตรา40นะครับ ที่จะได้รับอีกเดือนหนึ่งเนาะก่อนหน้านี้คุณได้ไปแล้วนะ1เดือนแล้วก็ครม.ก็อนุมัติเพราะว่ามันล็อกดาวน์เพิ่มก็อนุมัติเพิ่มให้อีก1เดือนเป็น2เดือนคุณได้ไป1เดือนเหลืออีก1เดือนอีก1เดือนเนี่ยเข้าครม.วันที่7นี้นะฮะแต่จริงๆอ่ะวันที่ผมรู้แล้วว่าเขาจะโอนให้คุณวันไหน แต่คุณเข้าใจไหม ถ้าผมไปบอกในวันนี้แล้วไปเข้าครม.ครม.เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ประกันสังคมหรือว่ากระทรวงแรงงานที่เข้าไปอย่างเดียวจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีสภาพัฒน์ถูกไหมฮะเขาจะมีกระทรวงการคลังเราก็ต้องเอาเอกสารไปยื่นกับสภาพัฒน์กับกระทรวงการคลังว่า ถ้าไทม์ไลน์เนี่ยประมาณวันนี้ได้ไหมผลปรากฏว่าสภาพัฒน์บอกไม่ได้เพราะว่าเงินกำลังโอนช่วยคนอื่นช่วยก้อนอื่นช่วยอะไรอยู่ กรุงไทยยังมีปัญหากันนู่นนี่นั่นอยู่ขอขยับวัน มิฉะนั้นแล้วเนี่ยพอขยับวันเสร็จปั๊บวันที่พูดไปตอนแรกมันอาจจะมีการเปลี่ยนในครม.ฮะ แต่ ได้เดือนกันยายนนี้แน่นอนครับโอนให้ภายในเดือนกันยายนถ้าทันนะแล้วอาจจะพร้อมกันก็ได้33 39หรือว่า40หรืออาจ จะทีละก้อนก็ได้เพราะว่า อะไรเพราะว่า มาตรา33มันเยอะมากอ่ะเข้าใจใช่ไหมครับมาตรา33มันเยอะมากมิฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะแบ่งการโอนเป็นก้อนๆเช่นวันนี้ช่วงนี้เป็นมาตรา33อีกวันหนึ่งเป็นมาตรา39อีกวันหนึ่งเป็นมาตรา40อะไรแบบนี้ครับเพราะว่าตัวเลขมันเยอะนะฮะ โดยเฉพาะมาตรา33ตัวเลขเยอะมาก เด็กนักเรียนส่วนมากจะได้โรงเรียนที่ไม่ได้ผมว่าไม่ได้อยู่ในสังกัดสพฐครับ คำว่าเก็บตกเก็บตกคือไปลงทะเบียนไม่ทันถูกไหมฮะ เก็บตกไปลงทะเบียนไม่ทันเนี่ยแหมถ้าพูดไปเดี๋ยวเขาจะเสียกำลังใจเนาะ โรงเรียนในสังกัดมหาดไทยท้องถิ่นยังเงียบฮะพูดตรงๆโรงเรียนในสังกัดมหาดไทยท้องถิ่นยังเงียบแต่โรงเรียนในสพฐเนี่ย ได้แล้วเพราะอยู่ในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ อย่าต้องถามมหาดไทยว่าทำไมเขานิ่งเขาเงียบอ่ะเขาไม่ขอเหรอมหาดไทย โอ้แต่ไม่รู้จักเจ้ากระทรวงเราก็ไม่รู้เรายังไง คือน้ำตกจะหมดจานแล้ว ขออภัยนะหลายคนส่งข้อความมาใน inbox ผมไม่ค่อยได้อ่านนะครับได้รับแล้วค่ะเงินนักเรียนเนี่ย แสดงว่าเงินนักเรียนไม่ค่อยมีปัญหา กำลังตามเงินมหาวิทยาลัยให้นะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยก็เงียบมากถามไปแล้วก็ กำลังหาข้อมูลกันอยู่ จะมีเยียวยาอีกไหมคุณหนุ่ม ไหนบอกไม่เกินวันที่7ไงคะคืออย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นคุณแม่เนาะจริงๆคุณแม่บางคนเนี่ยบางโรงเรียนได้ตั้งแต่วันที่1แล้วนะครับ ได้วันที่1 2 3 4 5เรื่อยไปเรื่อยๆนะครับผมเคยอธิบายไปแล้วว่าเงินกว่ามันจะไปถึงโรงเรียนของคุณเนี่ยถ้าโรงเรียนไหนอยู่ใกล้มันจะไปถึงเร็วฮะแต่โรงเรียนไหนอยู่ไกลๆกว่าจะบริหารจัดการกว่าจะโอนให้มันจะ ครูขอบัญชีค่ะแต่โอนเงินครูไม่แจ้ง ลองถามคุณครูที่โรงเรียนครับมาตรา39และ40รอบ2วันไหน รอบ2อย่าใช้คำว่ารอบ2ครับใช้คำว่าให้เพิ่มเติมอีก1เดือนแล้วกันเนาะเดี๋ยวคนจะอธิบายเดี๋ยวคนเข้าใจว่าเดี๋ยวเยียวยาเพิ่ม ภายในเดือนกันยายน พยายามจะโอนให้เสร็จภายในเดือนกันยายนนะครับแต่ต้องรอครม.ก่อนเพราะว่าต้องไปคุยกับ กระทรวงการคลังไปคุยกับสภาพัฒน์เพราะอาจจะติด16จังหวัดได้รับวันไหนคะมาตรา40ค่ะ16จังหวัด หรอเขาอนุมัติไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมถามให้ จริงๆอ่ะเงินมันจะโอนทยอยโอนทุกวันพฤหัสบดีนะครับสำหรับใครที่ยื่นทบทวนไปแล้วแล้วเงินเขาจะเช็คถูกต้อง ขออนุญาตเสียมารยาทกินไปด้วย พี่คะรอบ2ได้ตอนไหนคะมาตรา40คือรอครม.นะครับ วันอังคารเนี้ยเป็นของวันอังคารที่7เป็นของมาตรา33นะครับ ที่จะเข้าเนาะ ส่วน มาตรา39กับ40อ่ะครม.อนุมัติแล้วเหลือกำหนดวันนะครับ เหลือการกำหนดวัน หันไปกินต้มแซ่บต่อ ได้แล้วค่ะ ได้รวมอ๋อเห็นไหม บางโรงเรียนเห็นไหมบางโรงเรียนของพี่คนเมื่อกี้เนี่ย 3,200 บาท มันมีเพิ่มเติมมา 1,200 บาทเป็นเงินก้อนอื่นจากทางโรงเรียนเขาให้มา รอบแรกยังไม่ได้เลยค่ะถ้าตกหล่นตอนนี้ยื่นทบทวนได้นะครับยื่นทบทวนได้นะคะมาตรา33มาตรา39แล้วก็มาตรา40คุณไปยื่นทบทวน วิธีการยื่นทบทวน1506มันอาจจะเยอะไปตอนนี้ถ้าใครเข้าไปเว็บไซต์ฮะมันมีให้ดาวน์โหลดเอกสารแล้วนะครับดาวน์โหลดเอกสารคุณดาวน์โหลดเอกสารออกมาครับแล้วคุณมาเขียนกรอกส่งไปรษณีย์แล้วก็ยื่นที่ ประกันสังคมเขตพื้นที่ของคุณนะครับ เขาไม่รับส่งทางอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเนื่องจากว่าอย่ามันตกหล่นฮะส่งไปรษณีย์หรือว่าไปส่งกันที่ประกันสังคมเขาจะมีกล่องให้ครับคุณไปหย่อนในกล่องนั้นเลยฮะ เงินเยียวยา10จังหวัดแรกสมัครประกันสังคมวันที่31กรกฎาคมวันสุดท้ายพอดี ยื่นทบทวนก็31ได้สิครับ วันที่31ยังทันอยู่นะครับแล้วก็จ่ายประกันสังคมไม่เกินวันที่10สิงหาในรอบแรกนะได้นะครับถ้าคุณยังไม่ได้คุณยื่นทบทวนก็ไปพิจารณากันต่อว่าคุณอยู่ใน9จังหวัดในกลุ่มนั้นหรือเปล่าหรือบริษัทที่คุณทำงานเขาไปจดทะเบียนชื่อหรือเปล่า โอ้ปัญหามันเยอะฮะหิวเลย <laughs> ใช่ มื้อเย็นครับ นะครูนัดรับพรุ่งนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ สิ่งที่จะตามให้ จริงๆวันรู้แล้วนะมาตรา33จะโอนภายใน เดือนกันยายนนี้แหละครับ แต่ไม่ใช่กลางเดือนตามที่มีข่าวลือนะไม่ใช่นะครับ เยียวยานักเรียนได้วันไหน เขาได้กันหมดแล้วนะครับเขาได้กันเกือบหมดคุณครูต้องแจ้งแล้วนะครับ เนี่ยเยียวยานักเรียนได้กันเกือบหมดแล้วฮะ หรือไม่งั้นคุณครูต้องแจ้งแล้วว่าจะโอนให้วันไหนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดต่อโรงเรียนหรือโรงเรียนของคุณอาจจะไม่อยู่ในสังกัดสพฐอาจจะอยู่สังกัดมหาดไทยนะครับ อย่างนี้ฮะ เงินที่ทางรัฐบาลให้เป็นค่าเยียวยาผู้ปกครองอะไรเนี่ย 2,000 อันเงินเด็กแล้วกันพูดง่ายๆให้ 2,000 ฮะมิฉะนั้นแล้วคุณจะถูกตัดจาก 2,000 ไม่ได้แต่ทีนี้ จะมีบางโรงเรียนครับบางโรงเรียนที่มันมีค่าอาหารค่านู่นค่านี่ค่านั่น ก็อาจจะโอนพร้อมกันก็ได้ซึ่งตัวเลขจะไม่เท่ากันแต่คุณต้องไม่ได้ต่ำกว่า 2,000 ครับ เนี่ยเห็นไหมหลานได้แล้วค่ะ 2,500 คืออีก500มันอาจจะเป็นเงินอื่นของโรงเรียนเขาเองหรืออะไรอย่างเงี้ย มันรายละเอียดปลีกย่อยแต่คุณต้องได้ไม่ต่ำกว่า 2,000 หนูสมัครวันที่14สิงหาคม อยู่10จังหวัดได้ปะคะ เขาให้วันที่10เขาให้วันที่31กรกฎาคมนะครับ ถ้ามาหลังจากนั้นไม่ได้ครับ10จังหวัดแรกคุณต้องสมัครมาตรา40 31กรกฎาคมแล้วจะไปจ่ายเงินสมทบได้จนถึงวันที่10สิงหา แต่ถ้าคุณไปสมัครหลังจากนั้นไม่ได้นะครับ33รอบ2ได้วันไหนภายในกันยายนนี้ครับ ครูไม่แจ้งแสดงว่าอยู่ในโรงเรียนในสังกัดนอกอันนี้ป่ะครับ นอกสพฐป่ะครับสังกัด ท้องถิ่นหรือว่า สังกัดมหาดไทยหรือเปล่าครับ ครูแจ้งค่ะแต่ต้องรอบอกอีกทีหนึ่งได้เห็นไหมฮะ ถูกไหมถูกไหมโรงเรียน จุลสมัยสงขลารับวันที่9เห็นไหมฮะ คุณครูจะบอกแล้วนะครับคุณครูจะบอกแล้วถ้าใครเงียบๆถามโรงเรียนเลยซึ่งโรงเรียนอาจจะบอกว่าอ๋อเผอิญโรงเรียนเราไม่ได้อยู่ในสังกัดสพฐอยู่ในสังกัดมหาดไทยอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีจ้าจากนนทบุรีสวัสดีครับ ลูกได้ 5,200 2,500 ป่ะคะ 5,200 นี่มาจากไหนฮะ ยังไม่ได้เลยค่ะเงินโรงเรียนต้องติดต่อนะครับคุณจุ๋มหรือเปล่าติดต่อโรงเรียนเลยครับ โรงเรียนลูกรับตั้งแต่วันที่3แล้วใช่มันจะแตกต่างกันครับหักค่าโอน50 บาทค่ะอ๋อโอเคลูก3คน150 บาทอ๋อโอเคโอเค ใครมีลูกเยอะก็ดีไปเนาะ ได้เยอะเลยอ่ะแต่ว่าอย่างว่าแหละเขาก็มีค่าใช้จ่ายนะไม่ได้ค่ะน้องอยู่อนุบาลไม่ได้ อนุบาลถ้าอนุบาลยังอนุบาลจนถึง หลักสูตรการศึกษาของเราที่เขาได้ตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.6 ปวช ปวสเลยนะครับที่ได้ อยู่เตรียมอนุบาลหรือเปล่าครับ ครูแจ้งว่าได้พรุ่งนี้ได้ค่ะ 2,420 บาทรวมค่าอาหารนั่นไงเห็นไหม คือยังไงก็แล้วแต่คุณต้องไม่ต่ำกว่า 2,000 นะฮะ ชลบุรีวันที่23ชลบุรี23ชลบุรีเขาประกาศที่หลังครับได้แต่ว่าคุณต้องไปลุ้นดูอีกทีหนึ่งนะถ้าคุณไม่ได้คุณทบทวนนะครับ ครูยังไม่แจ้งเลยค่ะว่าได้วันไหนลองถามครูครับ40รอบ2ได้วันไหน40รอบ2เดี๋ยวรอครม.นะฮะต้องรอครม.ก่อน แต่40 40ใช้เดือนที่2แล้วกันเนาะ40เดือนที่2เนี่ย คือเหมือนที่ผมอธิบายไปเนาะ วันอังคารนี้เข้ามาตรา33ก่อน ให้อนุมัติมาก่อนนะครับว่าจะเป็นวันไหนมาตรา39กับมาตรา40ก็จริงๆแล้วอนุมัติไปแล้ว อยู่ที่กระทรวงการคลังจะโอนให้แต่จริงๆอ่ะถ้าโอนให้ในทีเดียวผมว่ามันเยอะ เพราะว่ามาตรา33เยอะมากก็เป็นไปได้ที่อาจจะกำหนดวันครับ ก็เป็นไปได้ที่อาจจะกำหนดวันว่าวันนี้มาตรา33โอนมาตรา39กับมาตรา40ก็โอนอีกวันอื่นหรือวันถัดไปนะครับแต่ ภายในเดือนกันยายนนี้ครับ แต่ไม่ใช่กลางเดือนนะมาตรา33ไม่ใช่กลางเดือนนะครับ อนุบาลที่ขึ้นกับเทศบาลนั่นไงคือเทศบาลมหาดไทยเนี่ย มันต้องอยู่ในสังกัดของสปท.นะครับ40รอบ2เหลือมารยาทคือมันว่า 2,200 ได้ 4,000 ลูก2คนเหรอครับ ส่งสมทบวันที่8สมัคร40วันที่9สิงหาคมอยู่นนท์อยู่ลพบุรี ลพบุรีเพิ่งมาประกาศนี่ครับทันนี่ครับ ลพบุรีเพิ่งมาประกาศ ไม่ใช่10จังหวัดแรกนี่ครับ ใช่ไหมลพบุรีคือ16จังหวัดหลังใช่ไหม โรงเรียนลูกวันที่8ค่ะ สวัสดีครับ นั่นหรอ น้องทำไมคุณครูยังไม่แจ้ง ขอบคุณค่ะครับคุณสุดใจสวัสดีครับ คุณเอิงสวัสดีครับ คุณครูต้องแจ้งนะครับ ถามคุณครูเลยครับพรุ่งนี้เปิดเทอม33รอบ2ภายในเดือนนี้ครับจะทำให้ทันเท่าที่ถามมาเขาจะพยายามโอนให้ทันภายในเดือนนี้ อาจจะเป็นปลายเดือนนะหนูอยู่ปทุมธานีค่ะหนูอยู่ปทุมธานีหนูอยู่ปทุมธานีไหนอะไปไหนแล้ววะ หนูอยู่ปทุมธานีค่ะแต่หนูสมัครมาตรา40หลังกรกฎาคม ไม่ได้ครับ มันต้อง31กรกฎาคมนะครับชลบุรีสมัครมาตรา40 14/8 14/8ได้สิ ถ้าใครไม่ได้ต้องยื่นทบทวนนะครับ ดูกินจนหมด3จานแล้วอะวันนี้คุยกันดึกขออภัย พรุ่งนี้เราไปเจอกันสนามข่าว7สีนะครับ มาตรา40รอบ2เขาพยายามจะให้ทันกันยาเนี่ยฮะ ต้องรอดูครม.ก่อนนะครับ คนที่ได้รอบแรกไปแล้วอะฮะใน10จังหวัดแรกอะ เขาพยายามจะโอนรอบ2ให้มันได้ภายในกันยานะฮะแต่ว่าตอนนี้มันติดปัญหาตรงที่ว่า คนอื่นๆเนี่ย ในรอบอื่นๆน่ะเขายังไม่ได้ฮะอย่างเช่น16จังหวัดบางส่วนยังไม่ได้เขาต้องโอนให้หมดไปทีละล็อตทีละล็อตฮะ ถามคุณครูครับ พี่หนุ่มคะ ไลฟ์สดแข่งค่ะอ๋อ นี่ไม่กล้าไลฟ์สดเลยอ่ะ กลัวยอดคนดูไปอยู่อะครับ <laughs> ผมก็ดูนะพระมหาไพวันกับพระมหาสมปองใช่ไหมน่ารักดีนะในความรู้สึกผมนะ ได้แล้วค่ะ 2,000 กทมยังไม่ได้ค่ะ 2,000 ของนักเรียนสังกัดกทมเนาะ เอ๊ะทำไมครูยังไม่แจ้งต้องถามคุณครูเลยครับคุณแม่ผู้ปกครองครับถามคุณครูเลยครับคุณพ่อคุณแม่ ศูนย์เด็กไม่น่าจะได้นะครับ พรุ่งนี้ค่ะ คุณครูครับ โอเค ได้แล้วค่ะนี่แหละครับก็ทยอยได้หัวใจสำคัญก็คือว่าได้วันไหนโรงเรียนจะแจ้งนะครับแต่คุณต้องไม่ได้ต่ำกว่า 2,000 ฮะ คนมีบัตรคนจนมาตรา40เอาไม่เกี่ยวกันครับ มาตรา40วันที่25กรกฎาคม มาตรา40กรกฎาคมยังทำได้นะครับยังอยู่ในเขตได้นะครับ 16 จังหวัดรอบ2ได้ไหม16 จังหวัดรอบ2ไม่ได้16 จังหวัดคุณได้1 เดือนนะครับ ใช่ไหม หัวใจสำคัญคือง่ายๆ13 จังหวัดแรกที่เขาประกาศล็อกดาวน์ก่อน คุณได้2 เดือน แต่ว่า16 จังหวัดที่ประกาศที่หลังอ่ะมันประกาศที่หลังเนาะแล้วเพิ่งจะล็อกดาวน์ไปแค่1 เดือนเนาะ มิฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องได้1 เดือนนะครับ ถูกไหมฮะ ปึ๊บ อ่านไม่ทันอ่ะ อ๋อครูแจ้งว่าได้วันที่3ครับ รับชมอยู่ชลบุรีสวัสดีครับ อยู่ระยอง สมัครมาตรา40 28/8 28 สิงหา นะ ไทม์ไลน์มัน มาตรา3น่าจะได้นะครับ ได้ 2,480 บวกค่าอาหารเด็กด้วยอ้าวนี่แหละครับหัวใจคืออย่าให้ต่ำกว่า 2,000 มันใช้ได้ครับ ทานอิ่มแล้ว มาส่งเข้านอนแล้วกันนะครับ มาตรา40ชลบุรี25 กรกฎาคมไม่ผ่านค่ะแต่ชลบุรีจริงๆแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญบอกอีกนิดนึงนะครับว่ามันไม่ใช่เพียงว่าคุณสมัครตรงกรอบระยะเวลานะครับเขาก็ต้องเอารายชื่อคุณไปอยู่ใน9กลุ่มกิจการด้วยนะครับ9กลุ่มกิจการครับ ถูกไหมฮะ มาตรา40วันที่7อะไรอะครับ13จังหวัดได้วันไหน13จังหวัดคืออะไรครับต้องบอกจังหวัดผมด้วยนะ อยู่ชลบุรีอยู่ชลบุรี มันขึ้นไปเร็วมากเลย โอ้โหเอาง่ายๆรอบ2จะได้ภายในเดือนกรกฎาคมจะได้ภายในเดือนกันยายนนี้ครับ อบต.แต่ลูกอนุบาล ถ้าท้องถิ่นกับมหาดไทยไม่ได้นะครับเพราะว่าคนที่ขอคือกระทรวงศึกษาทีนี้ก็ต้องถามไปที่กลับไปที่มหาดไทยว่า ทำไมไม่ขอ หิวเลยทำไมไม่ขอเดี๋ยวผมจะถามมหาดไทยเหมือนกันว่าทำไมคุณไม่ขอ ถูกไหมอ่ะศึกษายังขอเลย เดี๋ยวตามให้ครับ สวัสดีจ้าปัตตานีครับ ระยองชัดรายงานตัวเอาเป็นว่าเราคืนนี้เราคุยกันแค่นี้ก่อนมันดึกฮะเดี๋ยวทุกคนจะต้องนอนพรุ่งนี้ต้องไปทำงานใช่ไหมฝากเจอกันสนามข่าว7สีนะครับพรุ่งนี้ตอนเช้า 7:30 นนะเดี๋ยวผมตามให้เนี่ยผมอ่านผมเห็นนะว่ารอบไหนได้วันไหนรอบไหนได้วันไหนนะครับ เอาง่ายๆมาตรา33 39แล้วก็40ใน10หรือ13จังหวัดแรกเขาพยายามจะโอนพยายามนะใช้ว่าพยายามจะโอน เดือนที่2ให้ภายในกันยายนนี้แต่จะไม่ใช่ต้นเดือนหรือกลางเดือนนะครับ ที่บอกไทม์ไลน์ไว้แบบนี้เพื่อจะให้ทุกคนได้บริหารจัดการเงินของตัวเองก่อนว่าฉันจะได้อาจจะได้ปลายกันยายนแต่ขอให้ครม.เคาะให้มันชัดเจนก่อนนะฮะเพราะไม่งั้น เดี๋ยวบอกไปแล้วครม.เปลี่ยนวันเดี๋ยวสับสนไปแชร์กันผิดอีกนะครับนะโอเคคืนนี้ส่งเข้านอนพรุ่งนี้เจอกันสนามข่าวนะครับขอบคุณครับดึกๆยังเข้ามาดูนะครับอิ่มพอดีเลย <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้มา